สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางช่องสวนครัวก็กลับมากับเมนูอาหารอีกแล้วค่ะ โดยเมนูที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะ เป็นเมนูของว่างที่ทำกี่ทีนะคะ ก็หมดทุกทีเลยค่ะ เด็กๆเนี่ยชื่นชอบมากๆเลย โดยเมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือไก่ป๊อปค่ะ ทำง่ายรสชาติอร่อยแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ โดยวัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมี สันในไก่ สามร้อย กรัมค่ะ เกล็ดขนมปัง อันนี้เราบดให้เขาละเอียดหน่อยนะคะ นมข้นจืด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชา พริกไทย หนึ่ง ช้อนชา กระเทียมทุบ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ไข่ไก่ หนึ่ง ฟองค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วเราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากหมักตัวเนื้อไก่ก่อนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อไก่เนี่ยเราจะใช้เป็นส่วนไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสันในนะคะ เราจะใส่เกลือพริกไทยแล้วก็กระเทียมลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ เมื่อเราคลุกจนตัวเกลือเนี่ยละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราถึงค่อยใส่นมข้นจืดลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เมื่อครบครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำเขาไปชุบไข่ชุบแป้งกันค่ะ โดยวิธีการชุบนะคะ เราจะชุบด้วยแป้งอเนกประสงค์หรือว่าแป้งทอดกรอบก่อนนะคะ จากนั้นก็นำไปชุบกับไข่ไก่ค่ะ และสุดท้ายเราถึงค่อยชุบเกล็ดขนมปังค่ะ ชุบให้ทั่วทั้งชิ้นเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดครบทุกชิ้นค่ะ ชุบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เตรียมนำไปทอดได้เลยค่ะ โดยเราจะตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนดีแล้วเนี่ยเราก็ค่อยใส่ตัวไก่ลงไปทอดค่ะ สาเหตุที่เราใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ เนื่องจากว่าตัวเกล็ดขนมปังเนี่ยเขาจะไหม้ค่อนข้างง่ายค่ะ ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ยตัวด้านนอกอาจจะไหม้แล้ว แต่ตัวข้างในก็อาจจะยังไม่สุกก็เป็นได้นะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเกล็ดขนมปังด้านนอกเนี่ยจะเป็นสีเหลืองทองค่ะ เมื่อทอดจนสุกแล้วก็สีสวยแบบนี้นะคะ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเตรียมนำไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูไก่ป๊อปของเราในวันนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากรสชาติอร่อยราคาประหยัดทำกี่ทีเด็กๆในบ้านก็กินหมดตลอดเลยค่ะโอเคค่ะถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเวลาที่ช่องของเราลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ